สถานีวิทยุมก.ร่วมกับมูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เสนอสาระนานากับสารานุกรมไทย วันนี้เสนอตอน เพลงกล่อมเด็กภาคอีสาน
สาระนานากับสารานุกรมไทย
วันนี้เสนอเรื่องเพลงกล่อมเด็กภาคอีสาน เพลงกล่อมเด็กภาคอีสานหรือเรียกตามคำขึ้นต้นเพลงว่าเพลงนอนสาเดอร์ภาคอีสานเป็นดินแดนที่มีพื้นที่กว้างขวางมากและมีกลุ่มชนที่มีวัฒนธรรมและภาษาถิ่นแตกต่างกันเนื้อร้องในเพลงกล่อมเด็กภาคอีสานมักสะท้อนถึงสิ่งที่เกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันเช่นการทำนาทำไร่ปลูกต้นหม่อนเลี้ยงไหมสานกระด้งมักมีท่วงทำนองเรียบง่ายใช้กลุ่มเสียงซ้ำๆและแม้จะร้องด้วยจังหวะช้าแต่ก็แฝงน้ำเสียงที่สนุกสนานจริงใจเป็นธรรมชาติคล้ายกับเสียงของแคนเนื้อหาของเพลงถ่ายทอดความรักความห่วงใยจุดมุ่งหมายหลักคือกล่อมให้เด็กนอนหลับหรือปลอบให้เด็กหยุดร้องไห้เช่นกัน ท่านที่สนใจสาระนานาเพิ่มเติมในสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนสามารถเรียนรู้ได้ที่ www.saranukromthai.or.th